ไลฟ์สด
หลายห้องมาก
Toilet Tower Defense อีกแล้ว
ฉาก แต่ว่ามีเกมเขาไม่เอามาใช้
โอ้ ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่หรอกโอ้ย
ห้องเปล่า เป็นห้องเปล่า
ช่วยมึง
ก็น่าจะเป็นห้องทำงาน
เออโอ้ยติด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 
เพราะว่าอยู่ในโรงงานห้องเหมือนกันหมดเลยฮะห้องเปล่า
จะลองไปเล่นโหมด Endless ด้วยตัวมือตัวเอง ดูดิจะเอาอยู่ไหม
มีหลายห้องมากๆที่ดูจากข้างล่างเหมือนมีบางห้องที่มีโต๊ะใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว
โต๊ะทำงาน หรือเปล่า
ก็ไม่รู้กันไปเนี่ย
อ๋อนี่ไง
ไม่มีใครเข้าเลยเลย
อ๋อมันเป็น ทางเข้า
จริงๆก็ไม่ค่อยอยาก จริงก็ไม่ค่อยอยาก stream หรอก
ชั่นอะไรอย่างนี้มีคอมพิวเตอร์อยู่นะฮะ แก้วน้ำ
แต่ก็ stream ไปเถอะ
เอกสารวางอยู่
มันก็ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ
ห้องทำงาน ห้อง reception
stream ไปก่อน
เป็นโซนของพนักงาน
อ่ะ spider ก่อนเลยอย่างแรก
ไฟก็เปิดอยู่
โอ
เก้าอี้นั่งรอ
้
มีประตูตรงนี้ ประตูวัด
เข้ามาสองคนละ
ห้องอะไรอ่ะ
ใครเข้ามาเนี่ย
เป็นห้องลับเหรอ เอาผมนึกว่าประตูเข้ามาในนี้ เป็นไม้ใช่ไหมตู้ไม้
ใครเข้ามา
เสาไม้
ใครเข้ามา
ก็เป็นไม้เหรอ จากพื้นปูนตรงนี้เข้ามาในห้องนี้ เป็นไม้
อุ้ยไม่นะมันหลุดไปแล้ว
ได้ไง ตู้ไม้นะฮะ
มันหลุดไปแล้วไม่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 นะมันหลุดไปแล้ว
คอมพิวเตอร์เก่าๆวางอยู่ มีห้องลับในห้องลับอีกทีหนึ่ง
ไม่ใช่มันหลุดนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
มีเก้าอี้ตั้งอยู่ตรงนี้แล้วก็ใต้พื้นที่เก้าอี้
เอิ่ม
ใกล้ๆนะฮะ มีทางลับลงไปข้างล่าง นะ โอ้ความลับมันเยอะมากเกมนี้ นี่ขนาด chapter แรกนะเนื้อเรื่องรายละเอียด detail ต่างๆที่แบบเยอะจริงๆนี่อะไรเนี่ย
โอ้ย
ปั้นซาตาน โอ้ เฮ้ย หรือว่าอาจจะมีใน chapter 2เปล่า น่าจะเป็นห้องทำงานของใครสักคนหนึ่งที่มี
มัน มีคนดูเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเอ๊ะกี่ทุ่มแล้วเนี่ย
ตำแหน่งอยู่ในบริษัทนี้นะฮะ น่าจะเก็บความลับอะไรเอาไว้
2 ทุ่ม โอเค
ในห้องนี้แล้วเราก็มาค้นเจอ แล้วเขาจะถามว่าทำไมใช่ไหม โดยเฉพาะสองอันนี้ด้วยนี่คืออะไรเนี่ยหนังสือ มันเป็นหนังสือแล้วก็มีรูปปั้นซาตานนะฮะ โอ้
คนดูอุ๊ยเผลอไปปิดอีก
หรือว่าเป็นทางเข้าโรงงาน ทางที่ประตูเราเปิดมาแล้วเข้าไม่ เออใช่ อ้าวประตูไหนล่ะ หรือว่าประตูที่มันมีมือสองมือ เป็นไปได้
เอ๊ะมีใครเข้ามาดูบ้างเนี่ย
ใช่ไหมเป็นไปได้ไหม ประตูที่ต้องใช้มือสองมือ ที่เราเปิดจากครั้งที่แล้ว เพราะว่าตรงนี้คือลานที่วางหุ่นเจ้าฮักกี้วักกี้นะฮะ อันนี้คือด้านหน้าใช่ไหม ใช่ด้านหน้าเข้ามา
เออ โอเค
อ๋อจริงด้วย
เกมก็อดซิลล่า
ใช่เลย ห้องนี้ แล้วก็หุ่น
ไลหน้า รออะไรล่ะรออะไรมันเข้ามาแล้วอ่ะ
ด้านหลังนี่คือโซน Innovation
เดี๋ยวจะให้ไลฟ์สดใหม่เลย
ไม่มีนะฮะ อันนี้คือห้องอะไร
อุ๊ย มันหลุดไปแล้วฮะ
โรงหนังเหรอ theater ทำไมมาอยู่ใน Unused Map ล่ะ
หนาวอ่ะ
ทำไมในตัวเกมจริงไม่มี โรงหนัง เอาไว้สำหรับพนักงานอ๋อไม่ใช่เอาไว้สำหรับคนที่มาทัวร์ใช่ไหม
เกมก็สติลา
ให้ดูสารคดีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับบริษัทอะไรประมาณนี้ โอเค ข้างหน้าที่เข้ามา
มันไม่ค่อยมีคนกำเนิดซะด้วยสิ
นี่คือห้อง power ห้อง power ใช่เลย เป็นห้อง power ที่ยัง ไม่มีของเข้ามานะครับ ตู้ตรงนี้ เหมือนเป็นเค้าโครงก่อน ที่จะเป็นตัวเกมจริง
หนาวอ่ะ
บางอย่างก็เปลี่ยนไปแต่บรรยากาศก็ดูหลอนนะห้อง power แล้วก็ ซ้ายมือตรงนี้ เลื่อนยากนิดนึงนะฮะ ซ้ายมือตรงนี้คือโซนโรงงานที่เราต้องไปวิ่งหนี เจ้าฮักกี้วักกี้ นี่คือห้องบันไดหรือเปล่า
ไลหน้าไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ โซนโรงงาน
อุ๊ หลุดไปตอนไหนเนี่ยสงสัยต้องอัพสไปเดอร์แล้วฮะ
อ๋อมีอันนี้ด้วยเหรอ พื้นที่ข้างหน้า ลานจอดรถอะไรอย่างนี้ด้วย
โอ้ขี้เกียจเปิดกล้องอ่ะพลุงพลัง
ห้องน้ำข้างหน้าก็มี โอ้เขาทำเตรียมเอาไว้ แต่ว่าไม่ได้ใช้ พื้นที่หน้าโรงงานนะฮะ
หนาวหนาว
สำหรับ ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม
เออหนาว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 
โรงงานก็ต้องใช้ห้องน้ำตรงนี้
หืม
มีลานจอดรถ
อีหยังเหรอ อีหยังโอ้ยข้อความบัก
โอ้โห เกลอย่างเยอะ
ฮะ ก็งงนะ
นี้ อาจจะเป็นร้านขายของอะไรอย่างนี้นะฮะ
TGC ถึงอะไร <coughs>
ไม่มาไม่ได้สร้างเอาไว้
เราเริ่มแปลกๆแล้วรีบ
ตู้นี้ล่ะ
เอาบังอีกบังอีกนะอัพได้ละ
ตู้เปล่าๆเหมือนกัน ห้องนี้ห้องรถไฟนะครับ มีอะไร โอเคไปดูข้างล่างตรงนู้น
สวยแล้วไงสวยละ
ข้างล่างตรงนี้นะฮะ
สวยแล้ว
ไหน
เอเลสมันยิงไม่ไหวอ่ะไม่ชอบเล่นเท่าไหร่เอ็ดด้วยซ้ำ
นี่มัน
เอออย่างนี้นะเอาเลเซอร์มา
อ๋อห้องกระบวนการใช่ไหม
น่าจะดีกว่าเยอะเลย
เป็นกระบวนการสร้าง โอ้โหหน้าร้อนมาก เป็นห้องผลิต เจ้าป๊อปปี้นี่ไง เอามาเติมแต่งใส่สีใส่อะไรอย่างนี้ แขวนไว้ให้แห้ง
จะแตกวะเนี่ยต้องวัดดวงเอาไม่มีตุ่มขี้เกียจอย่างตัวคุ้มกันมันเนี่ย
นี่ด้วย เบอร์ 1 เฟส เป็นบล็อก ใช่ไหมน่าจะเป็นป๊อปปี้นะครับ
มี เอือ
ตุ๊กตาที่เป็นหัวที่
เอือโอ้ยจะแตก
ตัวเดียว ก็เป็นแบบกระเป๋า
ล้อแตกแน่เลย
ยนต์ น้องแมว
เราอย่าเพิ่งดีกว่าอย่าเพิ่งจะคิด
เต็มไปหมดเลยอะหัวเจ้าป๊อปปี้มีเก้าอี้ตั้งอยู่แสดงว่าต้องมีคนมาดูเรื่อยๆถังอะไรอันนี้
เอา
ถังอะไร อ้าว
โอเค เราก็วาง spider คุ้มกันไว้ด้วยดีกว่า
อาจจะเป็น ยางที่ใช้ปั้น หัวของเจ้าหุ่นหรือเปล่า ไม่ก็ลงสีโอ้โห
โอ้ก็ได้วะ
ลงสีเคลือบสีนะฮะ
อืม
โซนของโรงงานที่เราต้องวิ่งหนีแม้อันนี้คือโซนโรงงานที่เราต้องวิ่งหนีเจ้าฮักกี้
ร้อน
แล้วก็ลงท่อไปเรื่อยๆ ทางนู้นก็เป็นทางเข้าที่เป็นตุ๊กตา Poppy Playtime นะฮะ
เดี๋ยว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 คิริวเกม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่แล้วหมดแล้ว
แล้วแบบนั้นจอมันจะไม่เล็กเหรอ
โอเคครับนี่ก็คือพื้นที่ unused map นะฮะที่ไม่ได้ถูกนำมาใช้ในเกมนะฮะสำหรับ Poppy Playtime นะ
ถ้าเกิด เล่น Godzilla Battle Line ด้วยอะ
ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ
จอไม่เล็กเหรอ
ในวันนี้นะครับเรากลับมาอยู่ในเกม Poppy Playtime ตัว Original นะฮะ เรากลับมาเพิ่มความน่ารักให้กับเจ้าฮักกี้วุกกี้นะครับ ด้วยการ mod เจ้าฮักกี้วุกกี้ให้กลายเป็นเอลโมจาก Sesame Street นะครับ
โอเค
จะว่าไปเนี่ยก็เป็นตัวแบบมีขนเหมือนกันใช่ไหม เป็นตุ๊กตาแบบมีขน หน้าตาน่ารัก ทั้งคู่เลยนะฮะ วันนี้ฮักกี้จะไปพักแต่เอลโมมาแทน เป็น mod ที่เปลี่ยนตัวละครเจ้าฮักกี้วุกกี้ให้เป็นเอลโมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนตรงไหนบ้าง
เย้
ต้องดูก่อนตุ๊กตาเปลี่ยนไหม้
เย เจ็บ
ไม่มีใช่ไหมเออไม่มี ไป เออทำไมต้องเอามือซ้ายกับมือขวาแยกกันเลย มันเป็นระเบียบของโรงงานอยู่แล้วหรือเปล่า นะฮะ มือซ้ายก็อยู่ตรงนี้เครื่องอยู่ตรงนี้ แต่มือขวาอยู่ตรงนู้น แผงประตูหลังตรงนี้ก็มีแค่มือเดียวด้วย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตรงนี้มันเป็นครัวของโรงงาน ก็เลยต้องมีของเล่นให้เล่นหน่อย ทำ puzzle นิดนึง สำหรับคนมาทัวร์
<laughs>
อ่ะหลังประตูตรงนี้ จะเจอกับเจ้าฮักกี้วุกกี้ แต่วันนี้ สวัสดีเจ้าเอลโม มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย นายทำไม คนเป็นอย่างนี้ เจ้าเอลโมตัวสีแดงฮะ ปากอาจจะเบี้ยวนิดนึง เอลโมกำลังยิ้ม high five ก่อน เจอกันต้อง high five ทุกคน เปลี่ยนฮักกี้วุกกี้ให้เป็นเอลโมคิดว่าขนเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ทำยากนะผมว่า มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวอื่นเปลี่ยนไหมอ้าวเปลี่ยนเหมือนกันนี่
โอ้โห
ตัวเล็กก็เปลี่ยน ดูหน้าดูหน้า ดูหลอนขึ้น ดูหน้าฮะ หลอนกว่าเดิมอีกปากสีขาวสีดำ
Thank you มากกิริวเกม
ตัวมีสีแดงปนสีขาวด้วย หลอนกว่าเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูตกลงไป
ตัวเลยเหรอ ทุกตัวเลย โอ้ อะ ไม่น่าจะมีแค่ตัวเดียวนะที่เปลี่ยนไป ต้องพิสูจน์ รู้คิวใช่ไหมเอลโม แน่ โต
มันจะรอดได้ปะเนี่ยเขา
จริงเอลโมไม่น่าจะหลอนใช่ไหมเอลโม
โอ้โห
ไป
เออโอ้โห แล้วดูเขาทำขี้เกียจ คือเขาขี้เกียจทำแอนิเมชันนั่งใช่ไหมเนี่ย
มา
โอ้โห คัน
เจ้าเอลโม แปะก่อน high five ก่อน เจ้าเอลโม เพิ่งไปนะ ไปทำไมเนี่ย โอ้เจ้าเอลโม่ แกน่ารักแกไม่น่ากลัวแกไม่ต้องหนีก็ได้ อยากเจอแก
โอ้สวยแล้วไง damage เท่าไหร่นะ โอ้โหแค่ 100เดียวเอง
เปลี่ยนสองที่แล้วนะฮะอยู่ตรงนี้
สงสัยต้องวางแบบหมอลำแล้ว
ตาตรงนู้น แล้วตรงนี้ล่ะเปลี่ยนไหม
ต้องวางแบบหมอลำสักหน่อยแล้ว
เอลโม่
ปาไปเคลียร์มันก่อนเลย
ว่า random นะฮะแต่ละรอบไม่เหมือนกัน ที่วางไม่เหมือนกัน
ลุมมัน
ต้องหาดูให้ดี
แตก
บอก
<laughs> แตกชัวร์
หาอีกอันนึง
เราอะแตก
อ๋อนี่ อ่ะมาดู เจ้าเอลโม่จะออกมาไหม มาไหมมาไหม เจ้าเอลโม่ อ้าว เฮ้ย ทำไมเป็นฮักกี้อะ ฮักกี้แกต้องไปพักไม่ใช่เหรอ ก่อน
อิ่มนะไม่ใช่อีด
ตรงนี้ฮักกี้อ๋อมีสีแดงปนอยู่ เหมือนตุ๊กตาตัวเล็กนะฮะสีดำสีแดงปนอยู่ ไม่ได้เปลี่ยนไป โอ้โหดูฮะ
จะรอดปะเนี่ย จะรอดปะเนี่ย จะรอดปะเนี่ย
ขาวสีดำ
จะรอดปะเนี่ย
มาดูกันว่าในท่อ ฮักกี้วุกกี้จะกลายเป็นเอลโม่ไหม
โอเค
เปลี่ยนรังได้แล้วเนี่ย
ได้เวลาผมพัก
จับทางได้หมดแล้วนะฮะ ความหลอนตรงนี้ ที่ออกมาเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะตอนที่เดินออกมา
ดูทรงไม่รอด
ในท่อที่มันออกมา เวลาเล่น
<laughs> ไม่รอด
ตามตลอด
บ่รอด
คราวนี้จะกลายเป็นเอลโม่
เราต้องเอาอะไรให้มากที่สุดแล้วแหละ อย่างเช่น ขายให้หมด
น่ารักขึ้น
ทำอะไรที่บ้าคลั่งที่สุดในโลก
เราจะมา
เราทำไปเพื่ออะไรเนี่ย
การนี้ก่อน
ทำไปเพื่ออะไร วางไม่ได้อีก เฮ้ย วางไม่ติดอีก วางไม่ติด เอ้า วางไม่ติด เออ ช่วยได้เยอะเลย หลอด
สบาย เอลโม่ เราจะหนีนาย
<laughs> สแปม
เวลาเขาเดินแล้วติดบั๊กอันนี้แล้วเขาพุ่งมาหาเราเนี่ยเป็นอะไรที่หลอนมากไม่ทันตั้งตัว
สแปมสนิเซอร์
จำแกอย่างน้อยก็รู้ไงจังหวะ พุ่งเข้ามา
มาคุมกันด้วยกันเลยพวกสไปเดอร์แมงมุมทำลาย เอาล่ะ มีเขาเหมือนไททันยูแมนแบบนี้ เซนิเซอร์ นายไปขโมยเขาของเขามาใช่ไหมฮะ เซนิเซอร์ นายขโมยมาใช่ไหม บอกสารภาพมาซะเซนิเซอร์
มาเลย มาดูกันว่าฮักกี้วุกกี้จะเปลี่ยนเป็นเอลโม่ไหมนะฮะตรงนี้ เดินได้ขยับได้ เอลโม่ เอลโม่ เจ้าเอลโอย่านะ อย่าตามลงมา
นี่ไม่ว่าจะตัวไหนเข้ามานี่ซวยกันหมดแน่นอน นี่ Camera Cam รักษาไว้ให้ดีนะ
อ้าวพังเหมือนกันเจ้าเอลโม่
เลือดนายเหลือ 30% แล้วนะ
five หน่อย
Cameraman ทั้งสองเนี่ยแบ่งเลือดกันหน่อยก็ได้นะ
โอ้โห เออแต่ว่าคนละแบบกับตรงนู้นนะ
แล้ว ทำไมเราต้องมาอยู่ในกองไฟด้วย
ตรงนู้นปากจะเบี้ยวๆหน่อยอันนี้ปากโอเคนะฮะ และยืนไง น่ารักดีออก
Minigun Toilet
น่ากลัวเลยใช่ไหมเอลโม่
ขออย่างเดียว <laughs> อย่าให้สนิเซอร์หลับก็พอ
มองตามเรา อยากจะเล่นด้วย
ลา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 
เอลโม่ก็อยากจะเล่นด้วย เงยหน้ามองโอ้โห คอหมุนได้360องศาเลยเหรอเอลโม่
Minigun แก ยัง
high five high five ลงไปลงไป
แมงมุมทีวีน่าจะได้แรงมาจากแมงมุมบ้านโฟกัส <laughs> มันอาจจะได้แรง น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากแบบนั้นแหละมั้งนะ <laughs> บ้านโฟตัสนี้อย่างฮาเลยแมงมุมตัวเท่าทีวี ดีว่ามันไม่พุ่งมาหา ไม่งั้นโฟตัสได้กลายเป็นสไปเดอร์แมน
แกไหม
มาถึงไม่ได้เป็น
จะไม่แกเปลี่ยนหรือเปล่ามาลอง
มาถึงสไปเดอร์แมนแบบสไปเดอร์แมนที่ไปอยู่ในโรงแล้วอ่ะ อู้
อ่ะ
หมายถึงแบบโดนแมงมุมกินเข้าไป
เปลี่ยนไหม
ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ
น่ารัก
ใช้หนวดในการรัดเหยื่อไม่มันต้องแล้วถ้าเกิดเป็นฉบับ Blox Fruits ล่ะ
มากไปเล่นด้วย
มีเซนโตยักษ์มีเซนโตปีศาจ
เอาเริ่ม
ใช้หนามในการทิ่มแทงเหยื่อและทีนี้เหยื่อก็จะเป็นรูตายแบบโดนัทไงล่ะ เอ้ยเดี๋ยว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 โดนัทนั่นมันเอสแล้วเอสนั่นนั้นโดนอาคาอนุเอ้ยอาคาอินุ
โอ้โหโอ้โห
เซนิเซอร์ คือคุณลอยได้เหรอครับ ว้าวคุณลอยได้
หลอนกับฮักกี้วุกกี้
ดูแต่ละตัวดิลอยได้กันทั้งนั้นแล้วซานตาลาลาลา
ล่วงไป
คือขายลอยได้ใช่ไหม Toilet น่าจะลอยได้เหมือนกันแหละสแปมดูดิถ้าสแปมไปเรื่อยๆคิดจะลอยเปล่าแล้ว
ตามมาเจ้าเอลโม่ ไม่รู้ทางได้ยังไง ที่เมื่อกี้บอกเหรอ
ซานต้าไอซานต้าน่ารัก เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหตัวเยอะไปอีก
นึกว่าจะเดินเลยไป
ชึบ
ตรงนี้มันทำบั๊กอันนี้ได้นะให้เขาเดินผ่านไป
โฮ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  โฮ
เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
เราใกล้นอนแล้วเกม Battle Line ได้ยัง งั้นก็เตรียมตัวเลย
มา
ไป Battle Line ตอนนี้เลยไม่สนเลยแล้วจอเล็กอะไรช่างมันปะลุย เดี๋ยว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 โอ้
โมอยู่ในท่อ เอลโมคลานท่อ น่ารักกลายเป็นความหลอน
YouTube YouTube ออฟ
ลดความหลอนของเจ้าฮักกี้วุกกี้ ให้เป็นเอลโมแต่หลอนกว่าเดิมอีก
โฮโฮโฮแมงมุม แมงมุมลายตัวนั้นมันกำลังจะจ้องโฟตัส และโฟตัสก็จะโดนแมงมุมตัวเท่าทีวี พุ่งใส่เขาหน้าและก็ เรียบร้อย ตาย ตายกลายเป็นโกโก้คันด้วยนะ ปั๊ม
ไปแล้ว เอลโมก็หลง เป็นไงเอลโม
กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่ม เป็นตัวเองที่หอมมาก ปรับผ้านุ่มยี่ห้อโอโม่ โมกุระ เดี๋ยว
เอลโม
ฮะ เอ้า หายไปไหนกันหมด หายไปไหนกันหมด วันเดอร์ หายไปไหนกันหมดแล้วอะ
แล้ว โดนจับมาที่ข่าว
หายไปไหนหมด เดี๋ยวนะ หายไปไหนกันหมด สงสัยเบื่อ toilet มั้ง
ครับ ทางนะฮะเมื่อวานลงว่าเอลโมไป โม ครับ
กลัวท่อ มันเกิดบ้าอะไรขึ้น
ครับ
ข้ามไปยาวๆ
ฮักกี้วุกกี้ให้กลายเป็น
สปีด
นะ เขาเนี่ย
สปีดคูล่า
เขากางมือออกมา มาถึงตรงนี้ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นลาย นึกว่าเป็นลายลูกคลื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ คือเจ้าฮักกี้วุกกี้นะฮะ ข้างนี้ไม่มีแขน
โอ้คนดูหายไปไหนหมด
มือหาย ต้องมาถึงตรงนี้สิ
โอ้ สวยยังไง
หายไป
มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
วาวนะฮะ
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
ไว้ไว้ด้วยได้ไว้ด้วย
เมื่อวานเอลโบยังไม่ค่อยฟูนะฮะ วันนี้
ลมโมกุระได้ยันนะ
จะเป็นยังไง
ว้าว
ได้นะต้องดูให้จบ นานอยู่ มาเดินเล่นๆก่อน ดูนี่ก่อน
คนจะเพิ่มหรือจะลด
ยาวมาก
จะเพิ่มหรือจะลด โอ้ยใครเนี่ย เพิ่มเยอะนะ
ไม่นะ มันหายไปแล้ว
เสียงอะไรเมื่อกี้ มันเริ่มแปลกๆนะเอามาคูล่ามาก่อนเลย เฮ้ยชินฉันชินของฉันห้ามทำอะไรชินฉันสวยแล้วไง เอาเบอร์นิ่งมา สวยแล้วไงลูกเล่นโคตรเยอะเลย มอท่า ไม่ ลูกเล่นมันเยอะจัง นี่แน่ จัดการมาเลย โอ้พระเจ้าช่วยไม่สับวัฟล่า <laughs> มอดท่าฉัน โอเค อุ้ยถึงเว้ยมาท่ามาท่า มาท่ามาท่ามาท่า ชินมาอยู่ตรงนี้ก่อนละกันเดี๋ยวมาท่าเราวิ่งมาทางการแล้ว แต่มาท่าเราตายก่อนใช่ไหมเนี่ย ห้ามทำอะไรน้องชินโอ้ชินเราตายชัวร์ เอาล่ะเบอร์นิ่งไปแบกมันหน่อย โอ้โหไม่ทันแล้วเบอร์นิ่ง ไม่เป็นไรความหวังสุดท้ายของเราคือ น้องมานัดวันเรา มานัดวันเรายังเป็นความหวังอยู่เป็นจัดการซะ โอ้ยเราเลือดเยอะกว่าเราแพ้แน่เลยโหจบแล้ว เอาอะไรให้บ้าคลั่งที่สุดเลย เดี๋ยวตัวล้อมาด้วยบ้าคลั่งบ้าคลั่งไม่เป็นไรมันจะมีสลับด้วย โอ้ยแต่เราจะแตกแล้วแหละเจเจฉันจะบอกให้ไม่เหลืออะไรแล้วแหละ ขนาดไมนัสวันเรายังจะ บายไมนัสวันช้านะโอเคชิโกสลาเราพัฒนาการครบแล้ว ดึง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  วัดท่า ชิลล่ะ อึดมั้ง เอ๊ะจะมีแค่สองคนแล้วเนี่ยสองคนเองเหรอ ลงสเปซ ค่อยมีสเปซแล้ว เอาโบคูล่าไปก่อนได้ไหม เราว่าตานี้ยังไงเราว่าแพ้ว่ะ โอ้ไม่ สเปซฉันยังรอดเปล่าวะ สแปม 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 แต่เราจะแตก มาเลยโบคูล่าฉัน เล่นเยอะแล้ว สวยหน่อย แล้วว่าเราจะแตกได้เลย โย แตกซะนี่นะ กินต่อ กินต่อ มาแล้ว มาเลย ฮ่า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  เนี่ย มาดิ แน่จะมาลองแยกเขี้ยว เย้ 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 Yes sir. Yeah. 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 ได้เวลาหยุด จบ